ต้นสาละที่เราเห็นนี้ก็เป็น ต้นไม้ที่ พระพุทธเจ้าประสูติ <coughs> ภายใต้ต้นสาละคือต้นลัง จะมีดอก เหลืองๆดอกเล็กๆเหลืองๆมี ออกดอกก็ประมาณเดือนพฤษภา มีดอกเหลืองอร่ามสวยงามที่ ต้นสาละหรือต้นลัง แล้วก็ยังเป็น ว่า มี <coughs> ที่ประสูติก็ ภายใต้ต้นลัง ที่ เราบางทีเราก็ไปเอา สาระที่ ศรีลังกามาปลูกเขาบอกว่าเป็นต้นสาละ นั้นก็ให้ทุกท่านได้ศึกษาให้เข้าใจว่า <coughs> ต้น สาละ หรือต้นลังที่ พระพุทธเจ้า ประสูติแล้วก็ปรินิพพานก็เป็น ต้นลังเองไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่ <coughs> เป็นดอกใหญ่ๆเป็น อันนั้นไม่ใช่ครับมัน เราก็ไป <coughs> ฟังแต่ว่ามันไม่ <coughs> ดูเหตุผลที่ ต้นไม้แบบนั้นมันไม่มีในประเทศ อินเดียหรือว่ามันไม่มีในบริเวณสถานที่แห่งนี้หรือว่าที่ลุมพินีก็ไม่มีแล้วก็ ที่ <coughs> กุสินาราก็ไม่มีครับ เป็น ต้นลัง <coughs> เพราะว่า ต้นลังก็เป็น แม้แต่ที่ ในพระไตรปิฎกก็บอกว่าเป็น นางลังคู่นางลังคู่ก็คือต้นลัง เป็นต้นไม้ที่ <coughs> พระองค์นั้นได้ ประสูติแล้วก็ปรินิพพานที่ <coughs> ต้นลัง ต้นลัง และสิ่งสำคัญคือ แม้แต่ดอก ลัง <coughs> ที่หล่นลงมาบูชาสักการะ ทำให้พระอานนท์ก็เกิดความ อัศจรรย์ ก็พระองค์ก็ได้บอกอานนท์ว่าอานนท์ เราตถาคตไม่สรรเสริญการบูชาด้วยอามิสบูชา พระองค์สรรเสริญการปฏิบัติบูชา นั้นการปฏิบัตินั้นจึงเป็นสิ่งที่ให้เราได้ รู้แล้วก็ เข้าใจใน <coughs> การกระทำนะเพราะว่าการปฏิบัตินั้นก็เป็นส่วนที่จะทำให้เรานั้น ได้ รู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมะ ยิ่งกว่า อามิตบูชาที่ สำคัญ การบูชาด้วยดอกไม้ของหอมมันก็เป็น สิ่ง ภายนอกแต่ว่าการปฏิบัตินั้นก็จะทำให้เรานั้น ได้รู้ชัด รู้แจ้งรู้ยิ่งในธรรมะ มันก็จะมีความ ละเอียดอ่อน มากกว่าอันนั้นก็เป็นส่วนที่ <coughs> สำคัญ ที่เราควรที่จะ ศึกษาควรที่จะ ได้ มีความ เข้าใจใน ความเป็น <coughs> แก่นสารสาระ เรา ต้องเข้าใจในสาระของพระพุทธศาสนา <coughs> ที่แท้จริง ไม่ใช่เอาแต่ เปลือกนอกของศาสนาเอาสาระแก่นสาร ไปใช้ไปปฏิบัตินั้นก็เป็น ส่วนสำคัญที่ เราได้มา เห็น แล้วก็ได้มา <coughs> ปฏิบัติในสถานที่มันก็ ความปีติยินดีก็จะ มี ความ <coughs> มันก็ มีความแตกต่างกันเยอะนะฮะที่ ถ้าเราไม่ได้มามันก็ <coughs> ไม่ได้สัมผัส ของจริง ของแท้อันก็เป็นลักษณะที่ <coughs> ประสบ เห็นหรือว่าได้รู้ใน สิ่งที่ ได้มา ได้ทำจริง